เวฟ 110i คันนี้ ลูกค้าแจ้งว่า ขี่มาก็ได้ยินเสียง เหมือนโซ่เราลิ้น ดังนะ น้ำมันเครื่องเหลือแค่นี้ สตาร์ทมือด้วยนะครับ ปากเกณฑ์ขาด จุดทางปลายขาด ถอดน็อตเบอร์ 14 จะดูดล้อแม่เหล็กออกก็ กันความเสียหายของ ปลายข้อเหวี่ยงจะบานนะ เกลียวปลายข้อเหวี่ยงก็เอาน็อตใส่เข้าไปนะครับ กันความเสียหาย จะได้ไม่ต้องมานั่งแต่งเกลียวอีก เอาน็อตใส่แล้วก็ มันไม่ยันแรงมันก็ไม่เป็นไรแต่ก็กันไว้ดีกว่า เพราะว่าปลายเพลามันแค่เบอร์ 14 ถ้าเป็นเวฟ 125 มันจะเป็นเบอร์ 17 นะครับอันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ก็ใส่ไว้ก็ดี ครับ ร่องรอยความเสียหาย นี่นะครับ เช็คตัว ดันโซ่กระบอกดันโซ่ว่าได้อยู่ไม่กลับไม่ได้ เห็นไหมเห็นเฟือง ปั่นน้ำมันเครื่องเรียบร้อยเลย โอ้ น่าจะขี่อยู่นานนะครับ ยาง กด ก็แตก โซ่หย่อนโซ่หมดเฟืองปั่นปั๊มเรียบร้อยเลย กลมเป็นเหรียญบาทเลยครับ แต่มันคล่องตัวดีนะ โอ้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะเนี่ยเนาะ ครับก็เอาล้อแม่เหล็กมาสวมแล้วก็ดูมาร์กนี้ไว้นะครับ มี ติ่งตรงนี้นะครับให้ดูตรงนี้ แต่ถ้าเวลาเราปิดฝาไปแล้ว ก็จะมีดูอยู่ แถวนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเปิดฝาก็ดูด้านข้างล้อ ก็ดูเฟืองเราลิ้นให้มันระนาบกันนะครับเนี่ย ให้มันขนานกัน ยางกิ้งครับ นี่ครับ เหลือลูกแค่นี้ โซ่เราลิ้นเวฟ 110i นี่ไม่ซับเสียงนะครับ 90 ข้อ เดี๋ยวเราจะมาถอด เฟืองปั่นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ตอกเลยครับ ตอกเฉียงๆนะ ครับถ้ามันออกค่อนข้างยากนะก็ต้องเอาเนี่ยมันหมุนตามเบามันไม่มีตัวเกาะนะบางคันก็เคาะก็ออกง่ายๆนะก็หา ปลายซากุไร เนี่ยมาดันไว้แล้วก็ตอกนะครับ แบบลักษณะอย่างนี้นะเนี่ย ดันไว้เดี๋ยวผมจะใช้เข่าดันแล้วก็ตอกอย่างเงี้ย เคาะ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 ให้แกนปั๊มอะมันฝืดอยู่นะครับจะได้ออกได้ เฟือง กดโซ่ตัวล่างหรือว่าเฟือง ปั่น ปั๊ม น้ำมันเครื่องของเวฟ 110i นะครับก็จะ23 ฟันนะครับ23 ฟันถ้าเป็นเวฟ100จะ25 ฟันจะมาใส่ไม่ได้นะครับ ครับจะเห็นได้ว่าเห็นไหม ทำไมต้องทำ23 ฟันเนี่ยเห็นไหมพอดีเลยเนี่ย ไม่งั้นจะใส่ไม่เข้านะครับติดแข้งด้านข้างนี่นะครับ หมุนเข้าไปพอดีเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ใส่เข้าไปแล้ว กดให้มันฝืดนิดนึงแล้วก็ ไงมันก็ไม่หลุดอยู่แล้วครับเพราะมันหมุนทวนกัน นี่นะครับ ตอนตอกออก ก็จะยากนิดนึงบางคันก็ง่ายนะครับบางคันที่ปั๊ม จะหนืดๆอยู่ก็ตอกง่ายนี่เราก็หาสกุไลปลาย ที่มันพอดีกับตัวน็อตเบอร์10เนี่ย กดไว้แล้วก็ค่อยๆเคาะให้มันหนืดๆนิดนึงอะ ถ้ามันหมุนตามกันเลยก็จะออกยากนะครับตอนตอกออก ตอกเฉียงไปด้านนี้ แต่รุ่นนี้ตอกแล้วปั๊มไม่เสียนะครับเพราะมันมีบ่าแต่เป็นเวฟร้อยต้องระวังนะครับเวฟร้อยเนี่ยมันจะมี เนี่ย ตัวเนี้ยจะ ดึงไปดึงมา ดึงมันรุนออกมาได้เวลาเสียบไปถ้าเสียบเข้าไปแล้วไม่ตรงช่องของปั๊มอ่ะ ก็จะ ทำให้ปั๊มเสียหายนะครับแต่รุ่นนี้ไม่เสียนะครับ ถ้ามันมีบ่าอยู่มันไม่ไปค้ำทำให้ปั๊มเสียหายได้ สรุปแล้วที่จะเปลี่ยนก็มี นี่นะครับ ยางกิ้ง ยาง กด หมด โซ่ราวลิ้น90ข้อนะครับเวฟ 110i กระบอกดันโซ่ อันนี้เปิดน้ำมันทิ้งไปแล้ว ตอนนั้นลองไปแล้วนะกดไม่ลงเวลามีน้ำมันมันจะต้องกดไม่ลงนะครับถ้ากดลงแบบนี้ไม่ได้นะเสียแต่อันนี้เปิดรูน้ำมันไปแล้ว ก็เลยกดได้นะครับ ถ้าใช้งานได้อะเวลา เราเลือกมาลองกด ถ้ามันลงได้เหมือนว่าดันสปริงแล้วเป็นแบบนี้ใช้ไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทำได้ของ มาครบแล้วนะครับ โซ่ราวลิ้น แท้เบิกศูนย์นะครับ90ข้อ ยาง กด นะครับ ยางกิ้ง นี้นะครับ ก็จะเป็น ศูนย์พิจิตรอเนกยนต์นะครับ Honda เดี๋ยว มาประกอบกันนะครับ ครับประกอบ โซ่เราลิ้นเข้าไปยาง กลิ้งเข้าไปยางกดเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับมาร์ค ขีดนี้นะครับไปตรง ติ่งนี้ แล้วก็ ตรงนี้ให้มันขนานกันนะครับ ให้มันขนานแล้วก็ดูเขี้ยวนะครับต้องให้ลงไปใน แกนเราลิ้นนะครับมันจะมีบากอยู่ถ้าเราใส่ไม่ตรงอ่ะไม่ลงล็อกก็เดี๋ยวมันจะเคลื่อนนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ตั้งอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับขีดนี้กับไอ้ตรงติ่งนี้แล้วตรงนี้ก็ ให้มัน ขนานกันแล้วก็ตรงนี้ ต้องให้ลงร่องนะครับ แบบนี้นะครับ ยาง กด ใหม่ เฟืองปั่นปั๊ม23ฟันเรียบ110i แล้วก็ ยางกลิ้งโซ่เราลิ้น นี่ ยังไม่ตึงนะครับ เนี่ยถ้าเราหยอดน้ำมันไปแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะต้องเปลี่ยน ตัวนั้นก็ ครับเพื่อ มือใหม่นะครับเพื่อมือใหม่ ตึงแล้วนะครับ ตึงแล้ว แต่ถ้าเราไม่หยอด เราจะเช็คดูว่ามันได้หรือไม่ได้เราก็ ทดลองอย่างนี้เลยดีกว่าเรามาเปิดหยอดรูนี้ก็ได้นะครับถ้าประกบฝาไปแล้วอะ เปิดมาแบบนี้เราก็ตั้งมาร์กตั้งอะไรไปเลยเพราะว่านี่ มันดูได้แค่ ช่องนี้มันจะลำบากเพราะว่าช่องนี้เขาไม่ได้เจาะมาให้เราหมุนเพลาเขาเหวี่ยงนะเนี่ย ช่องนี้เขาไม่เจาะมาให้ครับเนี่ย ครับตึงแล้วนะครับ เช็ควาล์วก็ จะใช้ ID 0.010 นะครับแล้วก็ I เสีย 0.13 นะครับ ตามนี้เลยนะครับ 0.10 ก็ 0.13 0.13 ก็เป็น I เสีย ID ก็ 0.10 ประกอบ เติมน้ำมันเครื่องเช็ควาล์วเรียบร้อยแล้ว เรามาทดลอง ติดเครื่องดูนะครับมันจะเงียบ เงียบแล้วนะครับ เรียบร้อย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า